ห้าพฤติกรรมผู้ชายที่สาวๆหลงรัก ยิ่งแฟนรักคุณมากเท่าไหร่ จะแสดงห้าลักษณะนี้ออกมาให้คุณเห็น ข้อหนึ่ง เขาจะอดทน และยอมคุณในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ข้อสอง ปกป้องคุณเป็นพิเศษ ยิ่งเขารักคุณมาก เขาจะยิ่งไม่ยอมทำให้คุณเสียใจนะครับ ข้อสาม เขาจะแนะนำคุณให้ครอบครัวกับเพื่อนรู้จัก เพราะกลัวคนอื่นไม่รู้ว่าคุณเป็นของเขานะครับ ข้อสี่ครับ เขาจะให้เกียรติคุณ ถ้ามีการทะเลาะกัน เขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไม่แสดงออกมาต่อหน้าคนอื่นนะครับ ข้อห้าครับ สนับสนุนสิ่งที่คุณสนใจ ช่วยคุณทำตามเป้าหมายจนสำเร็จ แล้วแฟนของคุณมีข้อไหนกันบ้างล่ะครับ?